โง่ตั้งนาน FC โง่ตั้งนานหลายปีนะครับผม FC นะครับผม ก็เรื่องควาย FC ควาย วัวควายหน้าฝนนะครับ ก็จะมีพวกแมลงวันแมลงต่างๆ ที่มาคอยมากัดมาเจาะมาตัวควายนะครับผม แต่ปีนี้ครับ ปีนี้นะครับผม บ่าวไทโส้ คุณตาผมได้ซื้อหลอดชนิดหนึ่งนะครับผม ผมดูว่าควายผมนอนแบบสงบมากเลยนะ FC โอ้ นะครับผม ควายผมนอนแบบสบายใจเลยครับ ปกตินี่นอนไม่ได้ครับผม ควายดิ้นพล่านเลยครับผม หน้าฝนและหน้านี้แล้วมันจะแมลง พวกแมลงเยอะมากนะครับผม นี่ครับ นี่หลอดแดงครับ หลอดแดง หลอดไล่แมลงนะ FC โอ้ นะครับผม รู้แบบนี้ทำซื้อตั้งนานแล้ว FC <laughs> ทุกปีนี้ต้องคอยไปก่อไฟครับ ก่อไฟ ซึ่งก่อไฟก็อันตรายต่อสายตาควายด้วยนะครับผม แล้วก็ควายอาจจะโดนไฟคลอกได้นะครับ FC บางปีก็ใช้สวิงอ้อมหมดเลยครับ อ้อมหมดนี่เลย ซึ่งจะมีผลต่อตาควายอีกนะครับผม ตาควายจะแฉะอีกนะครับผม เพราะว่ามันระบายความร้อนไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในมีแก๊สที่เกิดจากขี้ควายเยอะนะครับผม เกิดความร้อนตาควายอาจจะมีแบบขี้ตาเยอะได้นะครับผม ปีนี้นะครับผมตัดสินใจเลยครับ ใช้หลอดนี้หลอดเดียวนะครับผม ได้ผล FC นะ ควายผมนอนสบายใจเลยนะครับผม โอ้ หลอดเดียวคุมได้ทั้งคอกนะ FC เนี่ย โดยปกติแล้วอะ ควายนอนไม่ได้แน่นอนครับผม ถ้าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับผม แมลงเยอะมาก อันนี้เป็นหลอดโซลาร์เซลล์นะสินะ หลอดไล่แมลงนะครับผม สีแดง นี่นะครับผม ควายผมนอนสบายใจเลย โอ้ ทุกปีนี่พูดถึงทั้งยุงเอย แมลงวันเอยนะครับ ไปคอยเจาะไปตอมควายกินเลือดควาย แบบนี้ก็แจ๋วนะครับ ใครเลี้ยงควายก็ หลอดนี้ 300 กว่าบาทนะ FC นะ สั่งซื้อใน Lazada ใน Shopee ได้นะครับผม 300 กว่าบาทนะครับ หลอดไล่แมลงนะครับผม ได้ผลครับ ได้ผลนี่ครับ ตัวอย่างนะครับผม ฝนตกวันนี้มันหมาดนะครับ โง่ตั้งนานนะ FC นะ ซื้อ 300 บาทก็จบแล้ว แต่ก่อนคุณตาผมลงทุนซื้อสวิงอ้อมเลย อ้อมทั้งคอกนะ FC นะ หมดไปหลายพันเหมือนกันนะครับผม มีผลกระทบต่อควายอีกนะครับผม FC นี่ครับผม ควายสบายใจแล้วผม ไม่มีแมลงตอมเลย ก็เก็บมาฝาก FC นะครับผม ใครมีวัวควายก็ลองดูนะครับผม ลองซื้อหลอดนี้หลอดเดียวดู เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม ไม่ต้องเสียบไฟนะครับ ตากแดด แดดแรงๆก็เก็บไฟแล้วก็สว่างตอนกลางคืนได้นะครับ วัวควายก็บ่เป็นหยังพี่น้องเบิ่งนี่ สบายใจนะครับผม แมลงไม่มาใกล้เลยนะครับผม กลัว น่าจะกลัวแสงสีแดงนี่นะครับ FC โอ้ย ปล่อยให้โง่ตั้งหลายปีครับผม นี่เพิ่งใช้ปีแรกเองนะ ใช้ปีแรกได้ผลก็เลยมาทำคลิปให้ FC ชม บางท่านอาจจะใช้แล้วแหละ ซื้อมาใช้แล้วแหละ แต่สำหรับผมเพิ่งซื้อมานะ FC นะ <laughs> ก็เลยฝากเก็บคลิปมาฝาก FC นะครับผม ลงทุน 300 กว่าบาท ควาย วัวควายเราสบายใจเลยนะครับ FC สบายดีบ่ มีแมงบ่ บ่ นั่น ควายบอกว่าไม่มี FC นอนหลับดีบ่ เออ ดีอยู่นะครับ นั่น ควายยังบอกรู้เรื่อง FC นะ โอเคผม ก็ลองซื้อมาใช้ดูนะครับผม 300 กว่าบาท 350 ประมาณนี้นะครับผม สั่งในลาซาด้านะครับ เป็นชุดโซลาร์เซลล์นะครับผม ครับ รอครับ รอ สวัสดีครับ